แผงเพาะจากไทยนะคะร้อยเจ็ดสิบหกบาท สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะตุ๊กตาอยู่ที่สวนผักนะคะ วันนี้ก็จะมาแยกนะคะ ต้นของสลัดนะคะของปีที่แล้วนะคะที่งอกเองนะคะ ก็คือ ปีที่แล้วตุ๊กตาได้เก็บนะคะ เก็บเมล็ดไว้นะคะในเฮาส์นะคะเฮาส์ข้างหลังนี้นะคะ แล้วก็เอ่อเฮาส์นะคะปลิวนะคะ ทุกคนฝาปลิวนะคะ แล้วก็เมล็ดก็ปลิวแล้วก็งอกเองนะคะได้หิ้วนะคะแผงเพาะจากไทยมาค่ะทุกคนจะพาไปดูนะคะนะคะทุกคนแผงเพาะจากไทยนะคะร้อยเจ็ดสิบหกบาทนะคะ ได้อยู่สิบใบนะคะ ทุกคน ก็จะให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน สิบใบนะคะ ก็จะมาเคลียร์ข้างในก่อนนะคะ เพราะว่าข้างในก็มีต้นพริกต้นมะเขือนะคะ ที่ตายแล้วนะคะ เราต้องย้ายออกนะคะ ทุกคน ประตูนะคะ ประตูยังไม่ได้ซ่อมนะคะ อันนี้จะเป็น โหระพาของปีที่แล้วนะคะ ทุกคนกินจนไม่หวั่นไม่ไหวเลยค่ะ นี่นะคะทุกคน ผักชีนะคะสวยนะคะ แล้วก็มีสลัดนะคะ นี่ก็ต้นสลัดนะคะ ทุกคน กำลังสวยเลยค่ะ นี่นะคะลองเอามาใส่กระถางนะคะสี่ต้นนะคะ สวยค่ะทุกคน เราจะเพาะนะคะ ทุกคนเราก็มาถอนนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ราก รากแข็งแรงสมบูรณ์ดีนะคะ ทุกคน ผักชีก็เบียดกันค่ะทุกคน นี่ค่ะต้นผักชีติดมาหนึ่งต้น เอาไปปลูกทั่วบ้านเลยนะคะ รอบนี้สลัดนะคะ เสียดายนะคะ ปลูกที่ไหนได้ก็ปลูกนะคะทุกคน ถ้ากินไม่หมดก็แค่เอาแจกเพื่อนบ้านนะคะ ตอนนี้ก็ที่เยอรมันนะคะกำลังจะหกโมงเย็นนะคะทุกคน ถ้าไม่ถอนแยกก็ต้นก็ไม่โตนะคะ เพราะว่าเบียดกันนะคะ ผักชีนี่นึกไม่ออกเลยว่าจะต้องทำยังไง มันเบียดกันมากเลยค่ะทุกคน เหมือนมัน เหมือนมันออกมาเป็นกระจุกเลยค่ะ งอกเป็นกระจุก เพราะว่าเมล็ดมันร่วง น่าจะร่วงตรงนี้ แล้วก็งอกเลยอะค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ผักอย่างอื่นนะคะ ที่เพาะนะคะก็ มันพร้อมปลูกแล้วนะคะ บางอย่างนะคะ แต่ว่ายังปลูกไม่ได้ค่ะทุกคน ยัง ยังหนาวอยู่นะคะ ถ้าหนาวก็ ถ้าเราปลูกก็จะตายค่ะทุกคน เราเก็บไว้ในบ้านแล้วก็ยังได้ไออุ่นนะคะ ปีที่แล้วปลูกแตง แตงกวา แตงกวาก็ยังลำล่อลำล่อนะคะ เกือบตายนะคะทุกคน เพราะว่ามันหนาวนะคะ ใบก็จะเป็นสีขาวหมด ข้างในแปลกมากเลยค่ะทุกคน ข้างในแทนที่ต้นจะสวยแล้วก็แข็งแรงนะคะ แปลก ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าอันเนี้ยค่ะ เท่าที่อยู่ด้านนอกนี้นะคะ เพราะว่าไม่เข้าใจเหมือนกันค่ะ ข้างนอกนี้โดนทั้งหิมะค่ะที่ผ่านมานี้ ก็ไม่ตายนะคะทุกคน แปลกเหมือนกันค่ะ แต่ข้างในนี้ต้นไม่ค่อยแข็งแรง เนี่ยค่ะ แลดูต้นมันก้องแก๊งนะคะ แต่ว่ามัน มันก็สามารถเพาะได้แหละค่ะทุกคน เพาะมันก็จะฟื้นตัว บ้านเรานี่แมลงเต็มไปหมด ต้องเพาะใช้ขุยมะพร้าวเพาะบ้านเราอะค่ะ แต่ที่เนี่ยไม่ ไม่เป็นไรนะคะ ก็ใช้ดินที่นี่ที่ ที่เราใช้แล้วก็ได้ค่ะ เพาะนะคะ นี่ค่ะ ข้างในได้เท่านี้นะคะ ทุกคน ก็จะต้องไปเอาข้างนอกเองค่ะ ทั้งเอาให้หมดนะคะ เพาะให้หมดค่ะทุกคน เสียดายนะคะ ผักชีนี่ก็ต้องเอาแยกอีกสักหน่อยหนึ่งค่ะทุกคน ยังไม่รู้เลยว่าจะแยกยังไง ไม่ได้รดน้ำเลยนะคะ ผักชีเนี่ย ก็ยังอยู่นะคะ ไม่ตายนะคะ งงเหมือนกัน สงสัยใต้ดินจะมีความชื้นค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปเอาข้างนอกต่อ ได้เท่านี้นะคะทุกคน นี่ค่ะ รวมด้านนอกแล้วนะคะ แผงเพาะจากไทยนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าหลุมนะคะทุกคน ก็จะมาเพาะใส่แผงเพาะกันเลยนะคะ ที่บ้านก็ทำแบบนี้นะคะทุกคนที่ไทยนะคะ ที่ไทยก็ทำเพาะต้นกล้าเหมือนกันนะคะ ก็ต้นกล้าพริกมะเขือเทศอะไรพวกนี้ค่ะ แผงเพาะแบบนี้ดีนะคะทุกคน ใช้ได้ได้นานนะคะ สามสี่ ปีนะคะ ได้เท่านี้ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ ประมาณเกือบสองแผงนะคะ เริ่มมืดแล้วนะคะ ทุกคนก็เดินกลับบ้านแล้วนะคะ คลิปหน้าก็จะมาทำแปลงผักนะคะ เตรียมปลูกผักนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน